โพธิรักษ์ โพธิกิจ วันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2558 สัญจรงานฉลองหนาวธรรมชาติอโศก ครั้งที่ 11 วันที่ 4 วันนี้รายการวิถีอริยธรรมสัญจร เป็นวาระพิเศษค่ะ ที่พ่อครูมาเทศท่ามกลางความหนาวเย็นบนดอยแพงค่าแห่งนี้ พ่อครูก็ยังย้ำนะคะ เรื่องพระราชดำรัสแบบคนจน เป็นศาสตร์พระราชาที่ตรงกับแนวคิดของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เราเป็นแบบคนจน ปฏิบัติให้เกิดผลตรงกับพระพุทธเจ้า ก็จะเป็นคนจนที่ไม่ขาดแคลน คนจนที่อุดมสมบูรณ์ เป็นคนจนมหัศจรรย์เป็นมนุษย์มีคลาส ซึ่งคำว่ามนุษย์มีคลาสนี้นะคะ ก็แปลว่ามนุษย์ที่มีวรรณะ ในความหมายของพระพุทธเจ้า ก็คือวรรณะ9 จะเป็นคนจนที่มีจิตสูง เป็นคนอริยะ คนประเสริฐ รวมถึงทฤษฎีงาน 19 ข้อ ที่สร้างคน สร้างงาน ให้เป็นประโยชน์สู่สังคมและประเทศชาติ ว่าจะมอบเหรียญหยาดน้ำใจให้กับปปช.ก็คือคุณวิชามหาคุณ มอบให้คนมีคุณ เสริมคนดี สร้างคนดี ให้มาปกครองบ้านเมือง คุมคนไม่ดี ไม่ให้มาปกครองบ้านเมือง ซึ่งพ่อครูก็จะนำไปมอบให้ที่ปปช.ในวันที่ 30 มกราคม 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ หลังจากจบรายการเวลาประมาณ 11 นาฬิกา ก็ถึงเวลาฉันภัตตาหารเพลภายในศาลาซ้าวปีค่ะ ช่วงเวลาที่พ่อครูฉันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกๆหลานๆจะมาขอล็อกเก็ตบ้าง ขอเหรียญบ้าง มากราบนมัสการพ่อครู เป็นโอกาสที่หลายๆคนรอคอยที่จะพบพ่อครูค่ะ ดร.พิทยาหรือว่าอาจารย์หมู กับดร.อเนกนาคบุตรและภริยา ก็มาร่วมงานฉลองหนาวครั้งนี้ด้วยค่ะ ท่านเป็นศิลปาจารย์ของมหาวิชารามนาวาบุญนิยม หรือว่าวนบ.ท่านจะมาเรียนพ่อครูด้วยค่ะว่า ปลายเดือนนี้ก็จะไปที่ราชธานีอโศก เพื่อไปพบนิสิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ่ายนี้ก็มีชาวบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะคะ ที่เป็นชาวปกาคยอ ทั้งจากบ้านแม่เลา บ้านทุ่งจ้อ บ้านหัวเลา มากราบนมัสการพ่อครูเป็นจำนวนมาก เพื่อมาขอเหรียญแล้วก็ล็อกเก็ต พวกเราก็สงสัยนะคะ ก็เลยถามชาวบ้านไปว่า มาขอเหรียญกันหลายคน ทราบไหมว่าหลวงปู่นั้นชื่ออะไร พี่น้องเราก็ทำท่านึกแล้วก็คิดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอบว่า อ๋อ จาได้และ ชื่อโพธิระไง เป็นความน่าเอ็นดูของพี่น้องเราจริงๆค่ะแล้วก็ในพี่น้องเราที่มาขอเรียนก็มีอายุน้อยที่สุด ชื่อเด็กชายสแตนอายุ1 เดือน 4 วันที่คุณแม่ค่ะพามาจากอำเภอปาย บรรยากาศบ่ายนี้จึงอบอุ่นด้วยมิตรไมตรีที่เรามีให้ต่อกันค่ะ ช่วงหลังจากที่พ่อครูฉันเสร็จนะคะเวลาประมาณ 13:50 น.พ่อครูก็เดินลงมาที่สนามแข่งขันกีฬาอริยะซึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันการตำข้าว วันนี้คลึกครื้นมากค่ะเพราะว่ามีกองเชียร์จากเด็กๆสัมมาสิกขาทั้งจากสันติอโศกราชธานีอโศก แม้กระทั่งกองเชียร์น้อยๆของชาวบ้านที่เชียร์กันแบบรุ่นให้ทุกทีมให้ตำข้าวกันให้สำเร็จ ต่างคนก็ต่างเชียร์แต่ดูเหมือนนะคะว่าจะเป็นกองเชียร์ที่เชียร์กันได้ทุกทีมเลยค่ะ พ่อครูลงมาชมที่บริเวณตลาดอริยะซึ่งวันนี้เป็นการจำหน่ายสินค้าขาดทุนเป็นวันสุดท้าย จึงมีชาวบ้านปกาคยอมาเข้าแถวรอกันยาวเหยียดค่ะทั้งชุดสินค้าซื้อสะดวกที่จำหน่ายเป็นชุดในราคาทุน189 บาท 80 สตางค์ก็จำหน่ายในราคา100 บาทค่ะ สินค้าจากดินอุ้มดาววันนี้ก็เปิดออกมาจำหน่ายทุกถุงกันเลยค่ะมีทั้งเสื้อแฟชั่นเสื้อกันหนาวกระเป๋าต่างๆขายในราคาชิ้นละ1 บาท วันนี้ก็มีซื้อ1แถม1กันด้วยนะคะ
พ่อไป จะไกลไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง
พ่อเดินทางแสนไกล เหนื่อยกายท้อใจไม่จน ฝ่าเส้นทางทุก
เวลาประมาณ 17:47 น.ค่ะพ่อครูก็ได้ลงมาจากเขตสงฆ์เพื่อเตรียมมอบรางวัลกีฬาอริยะแล้วก็เอื้อไออุ่นชาวภูผาฟ้าน้ำ พ่อครูก็ยังได้เมตตาขยายคำว่ากีฬาอริยะด้วยค่ะ ท่านบอกว่ามีอย่างนี้ด้วยหรือที่รางวัลที่3มีเงินรางวัล5 บาทรางวัลที่2 1 บาทรางวัลที่1พิเศษสุด25 สตางค์ ของคนทั่วไปรางวัลที่1ต้องมากที่สุดได้กันมากมายเป็นพันเป็นล้านเลย แต่กีฬาอริยะของเราเป็นการทวนกระแสกีฬาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คนทั่วไปไม่รู้ว่าอบายมุขเป็นอย่างไรเขาก็เลยมอมเมากันทุ่มโถมเงินตรามากมายกิเลสเจริญไม่รู้จบทั้งเรื่องกามทั้งเรื่องอัตตา ยังมีคำถามที่พ่อครูเอื้อไออุ่นตอบอีกหลายคำถามด้วยค่ะท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นลงเรื่อยๆญาติธรรมที่มานั่งฟังธรรมแม้ว่าหนาวเหน็บแต่ก็อุ่นใจที่พ่อครูเอื้อไออุ่นมาให้ลูกหลานได้อุ่นใจอุ่นอรรถรสทางธรรมะที่ทำให้พวกเราได้สงบสงัดจากกิเลส
ใจมั่นคง
จิตไม่เคยพะวง มุ่งตรงเส้นทางสาย